นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มะปรางสาวน้อยในกรงทองแต่งโดย Anutta ตอนที่ 20 หน้าที่หาฤกษ์หายามเห็นจะเป็นของผู้ที่อาวุโสที่สุดของบ้าน แต่วิถีของเจ้าสาวที่คิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม ก็พอจะหาวิธีให้ตัวเองได้อยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องหุ้นส่วนของเธอก็ไม่พ้นลลิตา และกุลวดี แม้ว่าอีกฝ่ายยังคงเรียนไม่จบ แต่มีรุ่นพี่อยู่หลายคนที่จะเข้ามาเป็นหมอให้ได้ ขาดแค่เงินลงทุน ซึ่งตอนนี้มะปรางได้เงินของตัวเองกลับมาครอบครองแล้วทุกบาททุกสตางค์จึงไม่เครียดอะไรมาก หญิงสาวเริ่มออกทำงาน หาที่ทางทำคลินิกและเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทุกที อีกทั้งว่าที่สามีก็พร้อมจะลงแรงช่วย ส่วนเรื่องลงทุน กันตพัฒน์คิดว่าจะช่วยเธอด้วยเหมือนกัน แต่เธอกลับปฏิเสธเสียงแข็ง เพราะเธอต้องการจะทำด้วยตนเอง ไม่ยอมพึ่งพาเขา มันเป็นแผนการว่าเธอจะลงมือทำตั้งแต่แรก เพื่อจะได้รู้ว่าเธอมีความสามารถมากพอหรือไม่ เพียงแต่ตอนนั้นแผนของเธอต้องสะดุดลงก็เพราะฝีมือของมนุษย์หนักแผ่นดินอย่างเสี่ยวิทูล ที่อยากได้ลูกเลี้ยงมาทำเมีย เมื่อเธอไม่ยินยอมมันก็พร้อมจะหักหาน้ำใจเธอ แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างมันคือพรหมลิขิต เพราะถ้าไอ้เสี่ยหื่นนั่นไม่คิดวางยาเธอ เธอก็คงไม่ได้พบกับพระเอกในดวงใจอย่างกันตพัฒน์ และเธอก็ดีใจเหลือเกินที่มีเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิต นี่มะปราง ดูนี่สิที่ตรงนี้สวยดีนะ ลลิตารีบเอารูปถ่ายแบบสีให้เธอดู มันถูกปริ้นออกมาอีกทีจากผู้หวังดีที่ลลิตายังไม่ยอมเปิดตัว สวยจริงๆด้วย ดูสิ มีที่จอดรถด้วยล่ะ ค่าเช่าก็ไม่แพง แต่ถ้าแบบเนี้ยเราซื้อเอาไว้ไม่ดีกว่าหรอ จะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าไงล่ะ เธอออกความเห็นไปตามประสา และคิดทบทวนตัวเลขส่วนได้ส่วนเสียในหัววุ่นวายไปหมด ก่อนจะขมวดคิ้วคิดอย่างสงสัย ใครบอกตัวหรอเรื่องที่ตรงนี้ ลลิตากำลังครุ่นคิดเรื่องงาน จึงยังไม่ทันได้ไตร่ตรองเรื่องคำตอบ และเมื่อตอบออกมาอย่างงุนงงไม่ตั้งใจ คุณชนน่ะเขาบอกว่า พอรู้ตัวว่าหลุดพูดชื่อชายหนุ่มที่พักนี้ชักจะเข้ามาวนเวียนในหัวใจและรอบตัว ก็เกิดอาการผวานิดๆ เงยหน้ามองเพื่อนก็เห็นสีหน้าเล่ห์เหลี่ยมที่รู้ทันของเพื่อนสาว ที่ยิ้มพรายเพราะรู้แล้วว่าเพื่อนสาวชักจะมีใจให้เพื่อนของว่าที่สามีของเธอ ไม่อยากจะรู้ว่าตอนนี้เพื่อนของฉันบ่นว่าไม่ชอบขี้หน้าคุณสิชน ชักจะดูแปลกๆ ตกลงตอนนี้แกชอบเขาแล้วเหรอยะยีนุ้ย คำถามนั้นทำเอาเพื่อนสาวแก้มยุ้ยออกจากแก้มแดง เปล่าสักหน่อย สาวนุ้ยแก้มยุ้ยทำท่างอนจนแก้มป่อง มะปรางยิ้มย่อง แกล้งเอาแรงกระแทกไหล่เพื่อน จะว่าไปคุณชนเขาก็หล่อเข้มดีนะ แม้จะดูดุดุไปบ้างแต่เขาก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี เธอสนับสนุน แต่ลลิตาแกล้งถลึงสายตาใส่เธอ ก็บอกว่าไม่มีอะไรไง เขาคงรู้เพราะว่าที่สามีของแกบอก ฉันว่าเป็นอย่างนั้นแหละ มะปรางหัวเราะเบาๆ สีหน้าชอบอกชอบใจ ฉันว่านะ แกอย่าเพิ่งพูดอะไรจะดีกว่า เพราะทางฝ่ายโน้นเขาท่าทางจะสนใจแก เพราะถ้าเขาไม่ชอบไม่สนใจ เขาก็คงไม่ช่วยสนับสนุนเราหรอก ส่วนเรื่องธุรกิจนี้ ฉันไม่ได้ขอให้ว่าที่สามีของฉันช่วยนะยะ เพราะฉันอยากจะรู้ว่าความสามารถของฉันจะไปไกลได้ขนาดไหน ไม่ไหวจริงๆแล้วจะขอให้เขาช่วย เขาก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องของฉันหรอก เพื่อนสาวเฉลยออกมาในที่สุด ทำให้คนที่ทำท่าอ้าปากจะเถียง ต้องหุบปากฉับ ทำท่าค้อนลมค้อนแล้งไปตามประสา ไม่คิดเลยว่าเพื่อนจะรู้ทันความคิดของตน ในขณะที่สองสาวยังพูดคุยกันเรื่องธุรกิจที่ร้านกาแฟชื่อดัง ร้านหนึ่ง กุลวดีก็เข้ามาตามนัด เพื่อนคนนี้เรียนแพทย์เฉพาะทาง เก่งเรื่องผ่าตัดศัลยกรรม กุลวดีหรือก้อย ตอนนี้เรียนจบแล้ว แต่ยังเรียนศาสตร์อื่นด้วยเพราะอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆ บวกกับเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ มีสมาธิเป็นเลิศ ใบหน้าสดใส ยามเมื่อได้พบกับมะปรางและลลิตา ก้อย ทางนี้จ้ะ ลลิตาโบกมือให้เห็น แต่ส่งเสียงให้เพื่อนอย่างไม่ดังนัก เพราะเกรงใจลูกค้าคนอื่นๆในร้าน แม้ว่า แม้ว่ากับก้อย จะเรียนมาคนละทางแต่ทั้งสามก็รู้จักและรู้ใจกันมาตั้งแต่ยังเรียนมัธยมปลายก่อนที่มะปรางและลลิตาจะเลือกไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียแต่ทั้งสามก็ยังคงติดต่อกันเรื่อยมา ฉันสั่งชาให้แกแล้วนะ มิกซ์เบอร์รี่ของทไวนิ่งไง มะปรางบอกเพื่อนรัก แหม รู้ใจจริงเชียว คนกินกาแฟแล้วใจสั่นอดชมไม่ได้ เพราะมะปรางมักจะรู้ใจเพื่อนทุกคนเสมอ แต่ฉันก็จำได้นะว่าแกชอบกลิ่นวานิลาด้วย ลลิตารีบบอกอย่างน้อยใจ แหม รักย่ะ แม่คนช่างงอน หมอก้อยแกล้งว่า ยิ้มจนเห็นเขี้ยวน่ารัก ว่าแต่ฉันไม่รู้ว่านั่นใครพวกแกรู้จักหรือเปล่า สองสาวมองกุลวดีเป็นตาเดียว คุณหมอสาวชี้ข้ามไหล่ของตัวเองเพราะไม่อยาก หันหน้าไปมองอีกฝ่ายให้ดูเป็นการจงใจ เพราะกลัวว่าจะคิดไปเอง อีกอย่างหล่อนดูท่าทางเสียวเอาเรื่อง มะปรางและลลิตาชะโงกมอง ลลิตาทำท่าส่ายหน้าเพราะไม่รู้จัก แต่คนที่ดูจะคลับคล้ายคลับคลาเห็นจะเป็นมะปราง ก่อนที่เธอจะตาโตและอ้าปากค้าง แย่แล้ว คราวนี้สองสาวหันมามองมะปรางเป็นตาเดียว แกรู้จักเหรอยายปราง มะปรางยกมือบังหน้า ฉันว่าใช่นะ ที่ตอบอย่างนั้นก็เพราะเธอเห็นเจ้าตัวแค่แวบเดียวครั้งเดียวเท่านั้นที่บ้านของกันตพัฒน์ หล่อนชื่อยี่หวาเป็นอดีตคนรักของคุณกันน่ะสิ ฮะ สองสาวร้องประสานเสียง ก่อนที่มะปรางจะลนลานรีบเอานิ้วชี้จ่อปากตัวเอง ชิเบาๆสิ ฉันไม่อยากให้ยายนั่นเห็นฉันนะ คราวก่อนก็โทรมาราวีทีหนึ่งแล้ว ขณะฉันบอกว่าเป็นสาวใช้ชื่อสมศรีนางยังไม่เชื่อ ลลิตาขมวดคิ้ว อะไรกันก็ไหนว่าเป็นอดีตยังไงล่ะ มะปรางจึงรู้สึกอ่อนใจ ก็ใช่น่ะสิทุกคนเขาก็รู้ว่าเป็นอดีต แต่เจ้าหล่อนยืนยันว่าคุณกันยังรักตัว แถมยังบอกฉันด้วยว่าหล่อนน่ะรักเขาสุดหัวใจ เขาแค่โกรธและตอนนี้ก็ คำพูดของเธอเป็นอันต้องสะดุดเพราะหญิงสาวคนที่พวกเธอกำลังพูดถึงอยู่นั้นกำลังเดินดุ่มๆเข้ามาในร้านด้วยความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนก ก่อนจะส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ อ้อ นี่เธอเองใช่ไหม สมศรี สาวใช้คนใหม่ของคุณกัน ท่าทางเธอจะกินดีอยู่ดีมีเงินนี่นา ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่มีปัญญามานั่งดื่มกาแฟในร้านหรูๆนี่หรอก ใช่ไหม จบแล้วนะคะ มะปรางสาวน้อยในกรงทอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะ กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ ตาก็อยากมีรายได้มีเงินเดือนนะคะ จะได้เอาไปสมทบกับเดือนที่แล้วที่ตาไม่ได้เงินเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆที่เหลืออยู่ของตานะคะ ที่ยังติดตามนิยายอยู่เนาะ ฝากด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ